คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมมนุษย์ถึงยังต้องอยู่ในระบบที่บีบคั้นกันเอง แม้ในใจเราจะรู้ว่ามันควรจะดีกว่านี้ได้ แล้วเมื่อไหร่เราจะวิวัฒนาการสูงมากพอที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวหรือไม่แบ่งแยก คำตอบคืออีกไม่นานนัก แต่ก็อาจไม่ง่ายเลย เพราะการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวของมนุษย์ไม่ใช่การล้มล้างระบบเดิมทันที แต่เป็นการเปลี่ยนจากภายในทีละจิต ทีละคน มนุษย์กำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผังหรือ Timeline Shift ตอนนี้โลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผังจิตรวมหมู่หรือ Collective Mind Shift คนจำนวนมากเริ่มตื่นรู้แล้วว่าเราคือหนึ่งเดียวกันไม่ใช่แค่ฐานะมนุษย์ แต่ในฐานะสำนึกแห่งจักรวาลที่มาเกิด หนึ่ง Timeline Shift คือการที่โลกหรือชีวิตของเราเปลี่ยนเส้นเวลาไปยังความเป็นจริงอีกแบบ โดยอิงจากการสั่นสะเทือนของจิตณขณะนั้น เข้าใจง่ายๆ จิตที่เต็มไปด้วยความกลัวจะอยู่ในไทม์ไลน์แบบหนึ่ง ส่วนจิตที่เปี่ยมไปด้วยความรักจะเคลื่อนเข้าไทม์ไลน์อีกแบบหนึ่งที่สูงกว่า ทุกการเลือกด้วยสติ การเปลี่ยนไทม์ไลน์ของคุณแบบละเอียดมาก แม้แค่คิดหรือรู้สึก ยกตัวอย่าง คุณเลือกให้อภัยแทนที่จะแก้แค้น ตอนนี้คุณได้เปลี่ยนไทม์ไลน์ คุณหยุดเชื่อว่าชีวิตต้องยากเสมอ คุณได้เปิดไทม์ไลน์ของเสรีภาพและรักตนเองขึ้นมาแล้ว โลกที่คุณอาศัยอยู่อาจหน้าตาเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วคุณกำลังเดินอยู่ในเส้นเวลาที่เบากว่า สว่างกว่า และมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ สอง Collective Mind Shift คือการที่จิตรวมหมู่ของมนุษย์ทั้งโลกกำลังเคลื่อนจากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับที่สูงขึ้น ตัวอย่างที่เห็นได้ในโลกของเราตอนนี้ คนเริ่มพูดถึง Empathy Trauma Healing Energy มากขึ้น การรวมกลุ่มที่ไม่ใช่แค่เชิงผลประโยชน์ แต่เพื่อความจริงที่ลึก เช่น Intentional Community คนมากขึ้นตั้งคำถามกับระบบเก่า เช่นระบบการเงิน การเมือง ศาสนา และอื่นๆ เด็กที่เกิดใหม่มีจิตที่ละเอียดและมองข้ามการแบ่งแยกตั้งแต่ยังเล็ก ถ้าเชื่อมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน เมื่อจิตรวมหมู่ หรือ Collective เปลี่ยนไทม์ไลน์รวมของโลกก็จะเปลี่ยนตาม แต่ถ้าคนหนึ่งคนเปลี่ยนไทม์ไลน์ของตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะดึงดูดความจริงระดับใหม่เข้ามา และส่งผลต่อโลกจิตรวมเช่นกัน แล้วอีกกี่ปีถึงจะหลอมรวมกันได้ ถ้าถามในเชิงความถี่พลังงาน ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ คือยุคเปลี่ยนผ่านแรงมาก การแตกแยกเยอะที่สุดเพื่อผลักให้เราเลือก ในปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ จะมีระบบใหม่ที่ไม่เน้นอำนาจบนหรือล่าง แต่เน้นเครือข่ายร่วมใจ หลังจากปี สองพันห้าสิบ เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาพร้อมจิตรวมหมู่ หรือ Unity Consciousness จะเกิดขึ้นมาเป็นผู้นำอย่างสงบ ไม่ใช่ด้วยอำนาจ แต่ด้วยความสว่าง เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาพร้อมกับจิตรวมหมู่ คือเด็กที่เกิดมาพร้อมกับความรู้ภายในว่า เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้แบบคนรุ่นก่อน เพราะความเข้าใจนี้ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ พลังงานของพวกเขาตั้งแต่เกิดแล้ว ลักษณะของเด็กที่มี Unity Consciousness หรือจิตรวมหมู่ หนึ่ง คิดแบบองค์รวมโดยธรรมชาติ ไม่คิดแยกฉันกับเขา เท่าเด็กรุ่นก่อน ถามคำถามเชิงจิตวิญญาณได้ตั้งแต่ยังเล็ก เช่น ทำไมเราต้องทำร้ายสัตว์ ในเมื่อมันก็อยากมีชีวิตอยู่เหมือนๆกับเรา ทำไมต้องแบ่งสีผิวหรือศาสนาทั้งๆที่เราก็หายใจเหมือนกัน สอง มีความรู้สึกร่วมหรือ Empathy สูงกว่าปกติ สามารถรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างลึกมาก อาจร้องไห้ถ้ามองตาคนเศร้า หรือซึมตามถ้าอยู่ในที่พลังงานหนัก สาม ไม่เข้ากับระบบที่ใช้การควบคุม ไม่ชอบโรงเรียนที่กฎให้นั่งเฉยๆฟังอย่างเดียว ต่อต้านอำนาจเผด็จการ ไม่ชอบการสั่งให้ทำโดยไม่เข้าใจเหตุผล ไม่ทนกับคำสั่งที่ไม่มีหัวใจ สี่ มีพลังสร้างสรรค์และการรับรู้พลังงานสูง บางคนมีสัมผัสพิเศษ อาจจะรู้เรื่องก่อนที่จะเกิดขึ้น หรือ intuitive มองเห็นทางเลือกที่ไม่มีใครสอน ชอบสื่อสารผ่านศิลปะ ดนตรี หรือเทคโนโลยีแบบใหม่ ห้า ให้อภัยง่าย แต่ไม่ยอมให้ตัวเองถูกลดค่า อ่อนโยน ไม่ชอบทะเลาะ แต่ก็ไม่ยอมถูกหลอก หรือใช้เป็นเครื่องมือ ยืนหยัดเพื่อความรักที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้ความกลัว พวกเขาอาจจะถูกมองว่าแปลกในสายตาสังคมปัจจุบัน เพราะไม่แข่งขันแต่ร่วมมือ ไม่อยากเป็นที่หนึ่งแต่อยากให้ทุกคนมีที่ยืน ไม่ตอบสนองต่อรางวัล แต่ตอบสนองต่อความจริง บางคนเรียกพวกเขาว่า Indigo Children หรือนักรบผู้ทำลายระบบเก่า Crystal Children จิตที่อ่อนโยนเหมือนแสง Rainbow Children ผู้หลอมรวมทุกสิ่งอย่างมีพลัง หรือเรียกง่ายๆว่าเด็กแห่งยุคใหม่ New Earth Kids แต่เราไม่ต้องรอให้ถึงตอนนั้น เพราะ Unity Consciousness ไม่จำกัดด้วยอายุ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจิตของคุณพร้อมจะกลับมาเชื่อมกับทั้งหมดเมื่อไหร่ ถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้ มีแนวโน้มสูงว่าคุณคือผู้ที่ถือแสงร่วมกับเด็กพวกนี้ เพื่อช่วยพวกเขาให้เติบโตในโลกที่อ่อนโยนขึ้น แต่คือความจริงที่โลกกำลังเปลี่ยนเข้าสู่ตอนนี้เลย คุณสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับโลกได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะระบบภายนอกจะเปลี่ยนช้า แต่ระบบภายในจิตคุณเปลี่ยนได้ทันที และเมื่อคุณเปลี่ยน คุณจะเป็นแสงที่ส่งต่อให้คนรอบตัว โลกจะค่อยๆสว่างขึ้นจากจิตหนึ่งไปอีกจิตหนึ่ง ไม่ต้องใช้อาวุธ ไม่มีการปฏิวัติ มีแค่การระลึกและปล่อย เพราะการตื่นรู้ของคนเดียวสามารถส่งผลต่อจิตรวมหมู่ Collective Consciousness ได้ลึกมาก ถ้าคนหนึ่งคนเปลี่ยนไทม์ไลน์ของตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะดึงดูดความจริงระดับใหม่เข้ามา และส่งผลต่อโลกจิตรวมได้ยังไง หลักการก็คือ Frequency first Form follows โลกภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามพลังงานที่คุณสั่นอยู่ และเมื่อคุณเปลี่ยนไทม์ไลน์ด้วยการยกระดับพลังงาน เช่น การให้อภัย การเปิดใจ การยอมรับตนเอง ซาบซึ้งขอบคุณ ความกล้ารักแม้เจ็บปวด คุณไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตตัวเอง แต่กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนระดับละเอียดเข้าไปใน field หรือสนามรวมหมู่ของมนุษยชาติ ยกตัวอย่างชีวิตจริงในหลายเหตุการณ์ หนึ่ง คุณแม่ที่เคยเกลียดพ่อของลูก เปลี่ยนเป็นหยุดโทษอดีต และเปิดใจให้อภัยได้อย่างแท้จริง ผล ลูกที่เคยขาดพลังงานรักจากแม่เริ่มนิ่ง เริ่มเปิดใจ เริ่มไว้วางใจผู้ใหญ่ คนในครอบครัวเริ่มพูดจาดีกันขึ้น แม้ไม่มีใครบอกให้ทำ พ่อแม้ไม่เกี่ยว เริ่มทำงานได้ดีขึ้น เพราะฟิลหรือพลังงานที่เคยติดค้างได้คลี่ออกแล้ว เปลี่ยนจากไทม์ไลน์ของความเจ็บช้ำไปสู่ไทม์ไลน์ของการเยียวยา สอง ชายหนุ่มคนหนึ่งล้มเหลวในธุรกิจ เดินเข้าไปในป่า รู้จักการนิ่งอยู่กับลมหายใจ ผล เขากลับออกมาด้วยใจที่ไม่วิ่งตามความสำเร็จอีก ตั้งเพจเขียนเรื่องความสงบในความพังพินาศ คนอ่านหลายแสน แชร์กันแบบไม่มีโฆษณา คนที่อยากคอตตอได้อ่านข้อความเขาแล้วเปลี่ยนใจ เขาเปลี่ยนไทม์ไลน์ตัวเองจากความล้มเหลวคือความสูญสิ้นกลายเป็นความพังคือการระลึกถึงสิ่งแท้ในตัว จิตรวมหมู่ได้รับข้อความใหม่ว่าคุณไม่ไร้ค่าเพราะความล้มเหลว สาม หญิงสาวเลิกเกลียดร่างกายตัวเองและเริ่มพูดกับตัวเองด้วยความรัก ผลสุขภาพของเธอเริ่มดีขึ้น เพื่อนๆเริ่มรู้สึกว่าเธอมีพลังบวกมากขึ้น ไม่บ่น ไม่เหนื่อยง่าย เธอได้สร้างพื้นที่ออนไลน์ที่ไม่เน้นเปลี่ยนรูปร่าง แต่เปลี่ยนความสัมพันธ์กับตัวเอง มีผู้หญิงอีกหลายพันคนได้รับการเยียวยา นี่คือความถี่ของการรักตัวเองได้เปลี่ยนไทม์ไลน์จากเราต้องสวยถึงจะมีคุณค่า กลายเป็นเราเปล่งประกาย เพราะเรารักตัวเอง ไม่ใช่เพราะเปลี่ยนรูปร่าง สี่ ตัวคุณเองถ้าฟังมาถึงตรงนี้ แค่คุณตั้งใจจะตื่นรู้ หยุดโทษระบบ หยุดผลักโลก เริ่มตั้งคำถามว่าฉันเป็นพลังงานแบบไหนอยู่ นั่นคือคุณได้เปลี่ยนไทม์ไลน์แล้ว และนั่นก็พอแล้วที่โลกจะเริ่มเปลี่ยนไปด้วย เพราะจิตรวมหมู่ไม่ได้เปลี่ยนจากมวลคน แต่เปลี่ยนจากคุณภาพของความถี่แต่ละดวงจิต ต่อไปจะพาคุณไปรู้จัก Intentional Community คือรูปแบบการอยู่ร่วมกันของกลุ่มคนที่เลือกจะใช้ชีวิตร่วมกันด้วยค่านิยมเดียวกัน โดยมีจุดมุ่งหมายร่วมที่ลึกกว่าแค่การอยู่ใกล้กันทางกายภาพ หรือใช้เรียกกลุ่มคนที่อยู่ร่วมกันอย่างมีเจตนาเดียวกัน เพื่อสร้างวิถีชีวิตใหม่ที่ตอบสนองทั้งทางกายใจและจิตวิญญาณ ลักษณะของ Intentional Community หนึ่ง มีค่านิยมร่วม หรือ Share Values เช่น ความเท่าเทียม การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ การปลอดการใช้เงิน การบำเพ็ญตนเพื่อผู้อื่น หรืออาจเป็นค่านิยมด้านจิตวิญญาณ เช่น ความรัก ความวางใจ จิตรวมหมู่ สอง ตัดสินใจร่วมกัน ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงในการออกแบบชีวิตส่วนรวม ลดระบบลำดับชั้น และเน้นการพูดคุยแบบ Heart Based สาม ใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆ มีบ้าน พื้นที่ที่ใช้ร่วม เช่น ครัวกลาง พื้นที่ทำสมาธิ สวนอาหาร บางแห่งอาจอยู่แบบ Self-Sustaining หรือปลูกเองใช้เอง บางแห่งเน้นความเรียบง่าย บางแห่งผสมเทคโนโลยีสีเขียว สี่ เชื่อมกับธรรมชาติและความหมายชีวิต Intentional Community ส่วนใหญ่เกิดจากความรู้สึกว่าชีวิตในเมืองตัดขาดจากหัวใจ จึงออกแบบวิถีชีวิตใหม่ที่กลมกลืนกับโลกและใกล้ชิดกับจิตแท้ภายใน ทำไม Intentional Community จึงเกิดมากขึ้นช่วงนี้ เพราะหลายคนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตในระบบเดิม หรือการทำงาน หาเงิน อยู่คนเดียว ไม่สามารถเติมเต็มได้อีกต่อไป แต่การรวมกลุ่มแบบใหม่ คือการสร้างสังคมด้วยหัวใจเพื่อการเติบโตทั้งภายนอกและภายใน ถ้าเปรียบในมิติของการตื่นรู้ Intentional Community คือพื้นที่ที่วิญญาณรวมหมู่กลับมาพบกัน เพื่อช่วยกันสร้างโลกใหม่จากภายใน คล้ายกับการกลับบ้านของดวงดาวแต่ละดวงที่เคยหลงทางในโลกที่แยกขาดจากกัน